ครับ ชื่อวรกิจวรกุลนะครับ ชื่อเล่นชื่อจัมโบ้ ปี 2ครับ คณะสังคมสาขาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาครับ ในเรื่องครับก็รับบทเป็นจัมโบ้ครับ อยู่ปี 2ก็ character ก็จะเป็นประมาณแบบพี่ปี 2ที่แสนดีครับของน้องๆครับ แล้วก็แอบ ชอบน้องปี 1อะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะมีความเห็นที่ไม่ค่อยตรงกับพี่ปี 3ครับ แล้วส่วนตัวผมนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ เพราะว่าเป็นหนังสั้นของคณะที่ครบรอบ 50 ปีนะครับ ก็ฝากติดตาม ผลงานหนังสั้นเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะเป็นหนังของคณะด้วย ก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆครับ ขอบคุณครับ
เออพี่โบแล้วพี่โบมากับเจ้าตัวเล็กได้ไงอะไม่ชอบหมาไม่ใช่หรอ
น้องกรีนเชื่อในเรื่องของความรักหรือเปล่า ความรักนะ มันเปลี่ยนสิ่งที่เราชอบเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบก็ได้ และในขณะเดียวกันน่ะ มันก็เปลี่ยนสิ่งที่เราไม่ชอบ ให้กลายเป็นสิ่งที่เราชอบก็ได้นะ
ส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งดีงดงามรักกันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่ อยู่ข้างกายจะส่งความรัก และส่งรอยยิ้ม